โอ้โอ้ตกกับพี่น้องโอ้ พี่น้องปลายังปลายังรุ่นรุ่นรุ่นปลายังปลายัง โอ้ปลาหลาดที่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาหมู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 โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ เอาพี่น้อง วันนี้มาเป็นศิลปินเดี่ยวครับ ศิลปินเดี่ยวศิลปินเดี่ยว หลังจากที่บ่ได้ยามโดนครั้งอีกเลยพี่น้องบัง สงสัยจะเป็น 2-3 อาทิตย์ละมั้ง ที่บ่ได้ยาม บ่มี บ่มีตุกมีตับ บ่มีหยัง <laughs> พี่น้อง ปลาน้อย นี่พี่น้องโอ้ยปลากระเป๋าตัวนี้ไหมมันตัวฟด <laughs> มึง ปลากระเป๋านี่ปลาหลาดน้อยก็ปลาขี้เงี้ยครับโอ้ บ่ได้ตัว อุ้ย โอ้ปลาข้างหน่อยพี่น้อง เป็นเดมือนี่ โอ้เอา เดี๋ยวพี่น้องปลาข้าง งามงามพี่น้อง ปล่อยซะ ปล่อยปล่อยพี่น้องปล่อยปล่อย ไปไปไป ตัวน้อยโพด โอ้ยปลาหมูปลาหมู บุ้ยพี่น้องปลาหมูไหมอ๋อ สองตัวบักงามเลยพี่น้อง มี สุดยอดเลยครับผม เรือมาเรือมา มึงพี่น้อง มึงพี่น้องตัวปลาหมูครับผม สุดยอดเลย2ตัวครับผม นะ อันนี้ปลาขี้เงี้ยน้อยพี่น้อง ตัวน้อยโพดปล่อยปล่อยนี่ครับปลาขี้เงี้ยน้อยหนึ่ง ตัวที่สอง ปล่อย ปลาน้อยกับปล่อยอีกครับ เอาตัวปลาหมูพี่น้อง เอาตัวปลาหมู ปลาหมู สองตัวพี่น้อง โอ้ ตัวบักงามเลยครับ โอ้ย ออกซ้ำ เอาปลาหมูอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตื้มกันครับผมเป็นตัวที่สาม ตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็เอาครับผม <laughs> ตื้มกัน นี่พี่น้องโอ้ ปลาหมู ตื้มกันเป็นสามตัวพี่น้อง เอาเบิ้งกระชัดไหม นี่ครับตัวที่สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาหมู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 โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ โอ้ มันนี่มันปลาหมูพี่น้อง โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบไม่ได้แล้วโอ้ ตัวใหญ่พี่น้องมันก็เต้นได้ปะ <laughs> เต้นปันปาน เต้นมันปลาลาดพี่น้อง โอ้ย เกือบเป็นบ่ได้ตัวนี้ เอาผู้เดียวตัวรักได้พี่น้อง ตัวงามตัวงามนี่ครับ โอ้ระวังระวัง ยังมันพี่น้องยัง โอ้ตัวไข่อยู่เลยครับ ซ้ำสองตัวแรกเลย เอามือนี้เลยอ๋อปลาหมูเลยพี่น้องต้มกระแซ่บเลยครับ ตัวที่สี่ แม่พี่น้อง พี่น้องที่ว่ามันคือบ่มันนี่ <laughs> โอ้ ปอดปรากฏไงพี่น้อง กดข้างนี่นี่ปลาโดกินครับผม ยังมาท่านได้เน่าพี่น้อง ยังบ่ทันเน่าพี่น้องเนื้อยังกินแกนอยู่เลย เอาไปเติมกันพี่น้อง ปรากฏข้างครับผมปลาโดสวบหากดากเอา <laughs> ปลาโดสวบดากพี่น้องเอาเก็บแต้มพี่น้อง อาจจะบ่แต้มเต็ม <laughs> ไป พี่น้องปลายังรุ่นปลายัง โอ้ปลาลาที่พี่น้อง ตกปุ๊กรถ มาผู้เดียวกับมันได้อพี่น้องเอ้ย ตัวไข่อยู่ครับ โอ้ปลาหมูน้อยต้ม ก็ตัวน้อยที่พี่น้องปลาหมูตัวนี้ มันสิได้ปล่อยแท้ติ นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้น้อยปล่อยซะ ไม่ออกมาเอ้าปลาลาได้สิออก มา โอ้ให้พี่น้องเบิ่งปลาลาดครับ นี่พี่น้องตัวปลาลาด อุ้ย ใครอยู่ครับนี่ โอ้บ่ได้หาโดนก็ นี่ครับ บ่เห็นช็อตเด็ดครับพี่น้อง นี่ โอ้ตกครับพี่น้องโอ้ บ่ทัน บ่น่าขึ้นมานำเลยถุงปุ๋ยนี่ ป่าได้ออกซ้ำ โอ้ อยู่หลายตัวอยู่ด้วยพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวได้ตัวน้อย ตัวน้อยแต่ที่แรกปล่อยซะ พี่น้อง โอ้ กล้องแบตกะสิเบิดพี่น้องก็เลยได้ชาร์จ นี่3ตัวนี่ ตัวที่4บ่ทันออกพี่น้องก็เลย ผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม ย้อนเสียงบ่ อุ้ยลาย มาผู้เดียวพี่น้องทุลักทุเลแบบนี้แหละครับผม อาจจะบ่มีช็อตเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งบู๊ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับตัวใหญ่อยู่ ไปน้ำมูไปน้ำมูพุ่นตัวไข่อยู่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะเอาที่ถังครับเดี๋ยวมันสิตายเดียด 3-4 ตัวครับผม3ตัวนั้นบ่ได้ทายเลย ทายตัวนี้เมื่อกี้แหละครับผมเฝ้า ยินนั่นว่ามันมีปลาในบังครับผม ปลาในบังก็เลยเอามาทายพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือ ปลาน้อยพี่น้อง ตัวหนึ่งออกแล้วครับผมเป็นปลา ปลาหมูน้อยกับปลาบูน้อยปลาหมูน้อยมี3ตัวครับตัวหนึ่งมันออกแล้ว ครับเหลือปลาบูน้อยเดี๋ยวผมก็สิปล่อยคือเก่าละ ครับให้มันใหญ่ เอา ตัวนึงพี่น้อง มีอยู่หนึ่งตัว นะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว พากันไปอย่างเนาะ หากิน ทางไหนเนาะ จะน้อยขึ้นน้ำกันมาพี่น้องสองลำ ปะทะขึ้นน้ำ เตรียมตัวปะทะขึ้นน้ำ โยกยี่เยกโยกยี่เยกโอ้โยกยี่เยกโอ้เป็นคืนแห้งครับ นี่แหละครับพี่น้องเขาเจ้าหากินขามเขต ครับ ไปใส่ด่างแล้วนี่ลักษณะไปใส่ด่างครับช่วงนี้ปลาถึกดีพี่น้อง ใส่ด่างที่ด่างห้างครับผม ปลาถึกดี ก็อยู่แต่ผู้หมันก็หรอว่า โอ้ยเป็นคืนขนาดเลย มาอีกลำหนึ่งแล้ว <laughs> ยังว่าพ่อครับผมยังมาอีกลำหนึ่ง <laughs> โอ้ยว่าติเศร้า <laughs> โอ้ กาหน่อย ประหลาดหน่อย ปากกากับประหลาด โอ้ ปลาหมูสองตัวพี่น้องโอ้ยเสียดายบ่ได้เลย โอ้ นี่เราพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว <laughs> อันบังเมื่อกี้มันบังเก่าครับ น่าเสียดายที่สุดเลยครับบังเก่า โอ้ โหตรงงามซ้ำ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาบินเดียวพี่น้อง ก็ ถือว่า มันนี่แหละครับผม แต่ว่าก็สิบ่มันหลายนะครับเนาะ มาบินเดียว ทุลักทุเลครับเอาอย่างครับผม บังใดที่ มันนั่นเอาเชลีพี่น้อง <laughs> บังใดที่มันนั่น เป็นหู้ทั้งสองทางพี่น้อง จังเมื่อกี้ล่าสุดครับผม ปลาหมูพี่น้องสองตัวเลยตัวหนึ่งออกทางขวาตัวหนึ่งออกทางซ้ายไหม มันสอดกันพี่น้องมันเป็นบังเก่าก็เสียดายอยู่ครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานเขาครับผม ครับ ได้ปลาหมูอยู่4-5 ตัวเลยพี่น้อง รุ่นพี่น้องปลาหมู รุ่นโอ้ยพี่น้อง <laughs> บ่อนดีดีพี่นะ ป้าไหม บ่อนเอาบ่อนเอาเว้ยจนตื่น ว่ารู้ว่าปลาเนี่ย อันนี้ปลาฟุก ตัวใหญ่ก็ได้เนี่ยพี่น้องนี่ ตัวไข่อยู่ อันนี้ปลาตัวนี้นี่ฟุกอีกพี่น้อง เอาหัวเรือไปตำมัน เอียงก่อนเฮ้ยไม่พี่น้องมันเต้นขึ้นเอาหวิงตรงท่านพอดีพี่น้องเอ้ากันแม่นในไทยคลิปครับผมไทยท่านก็สิมีช็อตเด็ดอยู่ครับผมเอาหวิงไปตรงท่านพอดี สำหรับปลาปีกไก่ตัวนี้ก็มันอยู่ในเรือพี่น้องมาสาน้ำเรือออกมันตายแล้วมันถึกแดดมันร้อน ครับปลาหมูก็ได้ 4-5 ตัวนี่ละ ส่วนปลาหลาดก็ได้อยู่ครับผมโอ้เลี้ยวแรงแล้วครับวันนี้ ถือว่าหมานอยู่ดอกนะ ถือว่าหมานอยู่ครับผมทั้งปลาหลาดทั้งปลาหมู นี่มาผู้เดียวกับหมานเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ของแถมพี่น้อง มายามใดก็อดเอาบ่ได้ประมาณ2 โลแหละครับ บักหอยจูบพี่น้องเฮ้ยมีแต่หน่วยอ้วน หอยจูบก็บักหอยไอ้ อิหยังเขาเอิ้นซบนกติ บักหอยอิหยังอะ <laughs> นี่ละประมาณ2 โลครับมีแต่หน่วยอ้วน ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผม เอา ครับโดนๆเที่ยเนาะพี่น้องเนาะจังได้ลงคลิปยาวพี่น้อง ก็มีเวลาก็สิได้มาหาอยู่หากินอยู่พี่น้องมาหาอยู่หากินพาพี่น้องมา นี่ล่ะ สีบ้านเฮียเนี่ยก็ยำ บังเนี่ยครับผมบังประหลาดเนี่ย โอ้ป่าแม่บ่อนค่าดีอีหลีพี่น้อง มีเวลาสิพาพี่น้องมาบ้านแหครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้แหละครับผมมาผู้เดียว <laughs> มันๆ ครับฝากไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ